สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หัวอกคนเป็นพ่อ หัวอกคนเป็นพ่อ ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา ความรู้สึก ใหญ่ ฝันดี ลูกสาวจินนี่ จุฑาภัค ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน เวลานั้นผ่านไปเร็วมากเสมอครับ ซึ่งล่าสุดนั้นจินนี่ จุฑาภัค จรรยาธนากร ลูกสาวของดาราและนักร้องคนบันเทิง สุดฮอตในยุค เก้าสิบ อย่างใหญ่ ฝันดี จรรยาธนากร ได้ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน ซึ่งเธอนั้นได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองที่ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่า I said yes และขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปแล้วสำหรับจินนี่ จุฑาภัค ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนักร้องและนักแสดงหนุ่มใหญ่ ฝันดี จรรยาธนากร ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดี ถูกแฟนหนุ่มสวมแหวนขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้มีแคปชั่นสั้นๆว่า I says yes ท่ามกลางเพื่อนๆและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ขณะที่คุณพ่ออย่างใหญ่ ฝันดีนั้นได้เข้ามาอวยพรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ที่ต่อไปนั้นจะมีชีวิตเป็นของตัวเองว่า ขอให้ความสุขความสวยงามเกิดขึ้นกับหนูและพิมพ์นะ ป๊าและแม่รักหนูมากๆ ด้านสาวเจนนี่นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสั้นๆว่ารักที่สุด สำหรับเจนนี่นั้นได้จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียน สาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และสำหรับการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยนวัตกรรม สื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และเรื่องความสวยความน่ารักนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะถอดแบบมาจากคุณแม่สา ธนวรรณ จรรยาธนากร ซึ่งเคยได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพจากเวทีนางสาวไทยปี สองห้าสามหก และนอกจากนี้ยังมีความน่ารักน่าสดใสผิวพรรณที่ดีมาจากฝั่งคุณพ่อด้วยเช่นกัน และลูกสองคนนั้นนิสัยเป็นยังไง น้องจินนี่ นิสัยเขาจะเหมือนใหญ่ คือเป็นคนพูดเยอะกล้าแสดงออก ส่วนแจแปนนั้นจะมีนิสัยเหมือนกับสา คือไม่ค่อยพูดและชอบฟังมากกว่า พี่น้องสองคนนั้นแสดงออกความรักต่อกันยังไง ปัจจุบันก็พยายามทำให้มากที่สุดนะ คือสาเขาไม่ได้เป็นแบบอะไรที่เยอะๆ ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะเรื่องอะไรกัน ก็เรื่องไม่เป็นเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่เลือกร้านอาหารไม่ได้ ซึ่งเหมือนแม่นั้น จะบ่นป๊าแต่เขาก็ไม่ได้ไปบ่นโดยตรง เขาก็จะมาบอกที่จิน และถามว่าหวงไหม ถ้าจะมีคนมาจีบลูกก็ในฐานะพ่อครับ ก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดา และก็หวงส่วนหนึ่งด้วย แต่เราก็คิดว่าเราจะหวงและห่วงเขาไม่ได้ขนาดนั้น ในความเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องก้าวผ่านจุดนี้ไปและมีชีวิตของเขาเอง ซึ่งถ้าเรายิ่งห้ามเดี๋ยวมันก็จะเสียหาย ดังนั้นความสุขของลูกที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และไม่ได้ทำให้เราต้องทุกข์ใจ ก็ตามสบายใจเขาเลย ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ